เรามาแข่งจับปลาน้ำท่วมกันดีกว่า มาดูว่าพี่กุ๊กกุ๊กหรือพี่แพตตี้ใครจะหาปลาได้เยอะที่สุด
นี่ไงปลา
โอ๊ย
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
โอ้ยแพตตี้ไหนว่าจะพามาเที่ยวบ้านกิ๊ก เฮ้ยแพตตี้
โอ้ยกุ๊กกุ๊กมาแล้วเหรอโอ้ยรอแป๊บนึงนะกุ๊กกุ๊ก โอ้ยฉันมาละโอ้ยตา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 ย
อะไรอะแพตตี้
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวข้างในนั้นอะไรอะทำไมน้ำมันโอ้โหสูงแบบนี้
ย โอ้ยกุ๊กกุ๊กเนี่ยกิ๊กฉันอะบอกว่าเขามีบ้านติดทะเลสาบฉันก็เลยมาเนี่ยทะเลสาบของเขาอะกุ๊กกุ๊ก
ทะเลสาบอะไรนี่มันน้ำท่วมชัดๆน้ำท่วมขังเฮ้ย น้ำท่วมสูงมากเลยนะเธอเธอเดินมาได้ไงเนี่ย
ใช่
เฮ้ยทำยังไงดีเดี๋ยวนะแล้วบ้านกิ๊กเธออยู่ด้านในเหรอ
ใช่ในนู่นเลยกุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าบ้านกิ๊กเธอ
ใช่กุ๊กกุ๊กน้ำท่วมนู่นเขาหนีอยู่บนหลังคานู่นกุ๊กกุ๊ก
น้ำท่วมจนถึงบนนู้นโอ้โหนี่มันท่วมขังสูงมากเลยนะเฮ้ยทำยังไงดีอะแพตตี้ฉันว่าเราอะต้องไปให้การช่วยเหลือ กิ๊กเธอที่ติดน้ำท่วมนั่นแหละ
จะช่วยยังไงอะกุ๊กกุ๊ก
เอ้ยฉันดูข่าวนะเขาบอกว่าคนที่ติดน้ำท่วมเนี่ยเขาจะต้องการอาหาร
อ๋ ออาหาร ไม่มีอะสิฉันไม่ได้เอาอะไรมาเลยมีแต่ตัวเนี่ยกุ๊กกุ๊ก
ฉันก็ไม่ได้เอามา มัดโบ อ๋อรู้แล้วฉันมีอุปกรณ์จับปลา
อุ๊ยจริงเหรอ
โอ้เดี๋ยวเราอะอุปกรณ์จับปลาในน้ำท่วมเราก็ไปให้กิ๊กเธอ
โอ้เลิศเลยกุ๊กกุ๊กไปเตรียมอุปกรณ์
โอเคโอเคไปเตรียมอุปกรณ์ไป
A few moments later.
นี่ไงปลา ตัวยังใหญ่อะใส่เลย โอ้โหได้ปลาทองด้วยอะอย่างนี้พูดต้องถูกใจแน่นอน
แพตตี้มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมืดเลยเหรอเนี่ยอุ้ยฉันอุตส่าห์ไปหาอุปกรณ์มานี่
ก็เธออะโอ้โหแต่งตัวเวอร์วังมาก
ดู เอาน้ำท่วมอ่ะเราก็ต้อง safety สิเธอเห็นไหมเนี่ยเราต้องใส่ชุดที่มันรัดกุมแบบนี้เพราะถ้าไม่มีงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันจะมากัดเราได้นะ
โอ้โหเธอเนี่ยก็โอเวอร์เนี่ยระหว่างเธอหายไปอ่ะฉันจะจับปลาให้ตั้งตัวหนึ่ง
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
ปลาอะไรอ่ะ
นี่ปลาทอง
ฮะ เฮ้ยปลาทองบ้านเธอสิเนี่ยเขาเรียกว่าปลาทับทิม
เนี่ยปลาทองกุ๊กกุ๊กมองยังไงเป็นปลาทับทิมเนี่ย
ก็ เขาปลาเผาปลาทับทิมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ปลาทับทิมมันตัวใหญ่
ทุกคนว่าปลาที่เราจับได้ตรงน้ำท่วมเนี่ยเป็นปลาทับทิมหรือว่าปลาทองอะถ้าคิดว่าปลาทับทิมให้กด1ถ้าคิดว่าปลาทองให้กด2อย่าลืมที่คอมเมนต์นะเฮ้ยงงจริงๆเฮ้ยแต่ว่าตัวใหญ่มากโอ้โหอย่างนี้พูดเธอเดี๋ยวต้องชอบมากเลยที่รออยู่ชั้น2ของบ้านอะ
ใช่ ใช่ฉันเนี่ยจะจับให้เยอะๆเลยกุ๊กกุ๊ก
งั้นเรามาแข่งจับปลาน้ำท่วมกันดีกว่ามาดูว่าพี่กุ๊กกุ๊กหรือพี่แพตตี้ใครจะหาปลาได้เยอะที่สุดไป
ไปเลยกุ๊กกุ๊ก
ลุย
ปลามันมีไหนเนี่ยต้องดูแถวพุ่มไม้เพราะว่าเผื่อปลามันไปติดพันอยู่กับหญ้า อุ้ยนั่นไงปลาอุ้ย ปลานี่ อุ้ย นี่ไงได้มาแล้วตัวหนึ่งโอ้โหปลาลายเสือปะเนี่ยโอ้ตัวใหญ่ๆเก็บเลย หาอีกสักตัวดีกว่าเดี๋ยวกูก็สู้ฉันไม่ได้หรอก มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย
พี่เพชรทำอะไรอยู่เหรอคะ
โอ้ยตกใจหมดเลยเด็กๆโอ้ยถามมาได้พี่กำลังเดินแบบอยู่มั้งคะ โอ้ยหยอกหยอกพี่กำลังหาปลาไงดูสิ
อุ้ยได้เยอะมากเลย
ใช่ เนี่ยพอน้ำท่วมนะปลาก็หลุดออกมาเต็มเลยเดี๋ยวพี่เจอทั้งสองตัวแล้วนะอุ้ยเนี่ยลองไปหากันดูแถวนี้น่าจะมีเยอะเลยแต่ห้ามแย่งพี่นะไปตรงนู้นเลยไปเลยเชี่ยวๆ อุ้ย มีไหนอีกเนี่ย จะเจองูก่อนเจอปลาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยเยแพทนะเยแพทเฮ้ยอะไรอะไรก็ชนะอุ้ยงี้ต้องแบบหาปลาตรงนี้แล้วกันกลางแม่น้ำนี่แหละเป็นยุทธศาสตร์ที่เหมาะสมที่สุดน้ำไปนี้ชุบไปตรงกลางๆปลาก็จะมาตรงกลางๆมา เฮ้ยนั่นนั่นนั่นเฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย ก้อนหิน This is a rock ฮะเฮ้ยเฮ้ยมีรถมา โอ้ อย่าขับแรงนะคะ เปียกค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ระวังน้ำท่วมนะคะ อย่าทับปลานะคะ เฮ้ยเฮ้ยมีปลาอีกไหมโอ้ยปลาตัวนั้นปลาตัวนั้น ว้าว เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยได้ปลาแล้วได้ปลาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้โห ตัวยังไม่เท่าฝ่ามือเลยเยแพทหาได้ตัวเท่าขาโอ้ย ไม่ได้เรื่องเลยเอ๊ะมีอีกตัวโอ้ย อีกตัวก็ตัวเท่านิ้วสภาพ ไม่ได้เรื่องเลยเฮ้ยเฮ้ยเยแพทหาได้เยอะเหรอโอ้ยตัวเท่าขาเฮ้ย ยังไงเดีย เราต้องไปหาทางริมบ้างแหละตรงริมริมแสดงว่าตรงริมริมปลาจะต้องไปอยู่โอเคเราไปหาริมริม ริมริมโอ้ริมตรงนู้นดีกว่า
ใหญ่กุ๊กกุ๊ก
โอ้ย เธอแพตตี้แล้วเธอได้ปลาอะไรบ้างล่ะ
โอ้ยก็ไม่อยากจะอวดเท่าไหร่แล้วนะนี่เป้งๆเลย
โอ้ย ตัวใหญ่มาก สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเดี๋ยวก่อน
พอดีว่าศึกนี้ฉันจะชนะนะกุ๊กกุ๊ก
เดี๋ยวฉันจะไปหาปลายนนคอยดู
ไปเลยจ้าฉันจะหาตรงนี้แหละได้ตั้ง2ตัวเลยด้วย
เฮ้ยตรงนี้แหละ เฮ้ยอันนั้นอะไรอะ เฮ้ย มีหางแสดงว่าต้องเป็นปลาตัวใหญ่มากดูหางดิ โอ้ย ก็จับมาแล้วแหละ ใช้มือเลยละกัน เอาละ มา 1 2 3
อะไรกุ๊กกุ๊กเจออะไรเจออะไร
ผี นั่นนาง
กิ๊กคนที่300หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่เขารีบขับหนีไปเลยเพตตี้
อ๋อ
นี่มีศพนางเงือกอยู่ในน้ำท่วม เสียงอะไรอะเพตตี้
ฮะ มัน เสียงมันกำลังเหมือนหลอกล่อเรา
จากไหนอะเฮ้ย
เดี๋ยวกุ๊กกุ๊กค่ะเขาจะถือไอ้นี่มาทำไม
ฮะ